ค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วเนาะค่ะเนาะ กับปลายนาฟาร์มของเฮาเนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้เฮาจะมาลงให้พี่น้องเฮาเบิ่ง เฮาจะมาแนะนำการปลูกหญ้าในหน้าฝนเนาะค่ะเนาะ ว่าควรจะเฮ็ดจั่งใดดี จะเปรียบเทียบให้พี่น้องเฮาเบิ่ง ระหว่างการปลูกหญ้าหน้าแล้งกับการปลูกหญ้าหน้าฝน มันมีข้อแตกต่างกันหม่องใดแน่เนาะค่ะเนาะ การปลูกหญ้าในหน้าฝนนี่ มันก็จะมีข้อแตกต่างกับหน้าแล้ง คือว่าการปลูกหญ้าหน้าฝน หญ้าวัชพืชมันจะหลายเนาะค่ะเนาะ ปลูกหญ้าหน้าฝนนี่ว่าหญ้าวัชพืชจะหลาย ก็แต่ในแต่ละท้องถิ่นแต่ละพื้นที่ก็อาจจะบ่คือกันเนาะค่ะเนาะ แต่สำหรับแปลงของเฮานี่ หญ้าวัชพืชที่ปนนี่ก็มันจะมีพวกหญ้าไคเขียด แล้วก็หญ้าบัวเนาะค่ะ แล้วก็จะมีหญ้าก้องแขนเป็นบางส่วน แต่ช่วงเดือนมิถุนายนนี่หญ้าก้องแขนบ่ค่อยเห็นเนาะค่ะ แต่แปลงที่เฮาลงในเดือนพฤษภาคมเนาะค่ะ ต้นเดือนพฤษภาคมน่ะ เฮาก็จะเห็นพวกหญ้าก้องแขนก็หลาย หญ้าไคเขียดก็หลายเนาะค่ะเนาะ สำหรับแปลงนี้เฮาก็ได้ทำการเอามาลงไปเมื่อวันที่ 11 มิถุนายนที่ผ่านมาเนาะค่ะ แปลงนี้เฮาก็ได้เฮ็ดดีกว่าแปลงแรกที่เฮาได้ปลูกอยู่เนาะค่ะเนาะ เฮามีอยู่แปลงหนึ่งที่เฮาปลูกในหน้าแล้งเนาะค่ะ ปลูกในช่วงเดือนธันวาเนาะ แปลงแรกของเฮาค่ะ เฮาก็ได้ท่อนพันธุ์มาจากแปลงนั่นล่ะค่ะ มาลงในหน้าฝนนี่เนาะ เฮาก็ได้ทำการไถกลบฟางไว้ตั้งแต่ปลายปีเนาะค่ะ ตั้งแต่ช่วงที่ว่าเฮาเก็บเกี่ยวข้าวแล้ว เฮาก็ได้ทำการจ้างรถไถเนาะค่ะ รถไถใหญ่มาไถกลบฟางไว้เนาะ แต่สำหรับการลงปลูกหญ้านี่ เฮาก็ใช้รถไถน้อยเฮานี่เนาะค่ะ หรือว่ารถอีแต๊กบ้านเฮานี่เนาะ มารถคูโบต้าน้อยเฮาเนี่ยค่ะ มาไถ ไถเสร็จแล้ว เฮาก็ได้ทำการคาดเนาะค่ะ ก็ช่วงระยะที่ไถก็มีน้ำขังอยู่นิดหน่อยเนาะค่ะเนาะ ก็ให้มีน้ำขังแหน่ มันจะได้คาดง่ายเนาะค่ะเนาะ ทำการคาดปรับพื้นที่ให้มันเสมอเนาะค่ะเนาะ พอเฮาไถแล้วก็คาดเสร็จแล้ว เฮาก็ปล่อยน้ำออกเนาะค่ะ เฮาก็ปล่อยน้ำออก ให้มันแห้งนะคะ ให้มันแห้งก็ดี ได้ดีที่สุดเนาะค่ะเนาะ แล้วเฮาก็เอาท่อนพันธุ์เฮามาโรยเนาะค่ะ มื้อที่เฮาเอาท่อนพันธุ์มาโรยก็ ตอนแรกก็ว่าจะถ่ายคลิปให้พี่น้องเฮาเบิ่งอยู่ค่ะ แต่ว่าบ่มีผู้ถ่ายให้เนาะ เฮาก็ได้ลงแปลงเอง ได้ลงแปลงเองก็เลยบ่มีผู้ถ่ายให้ พี่น้องเฮาก็เลยบ่ได้เห็นตอนที่ว่าเฮาได้หว่านได้โรยท่อนพันธุ์น่ะ เฮาเฮ็ดจั่งใดเนาะค่ะ แต่ว่าเฮาก็จะมาแนะนำบอกวิธีพี่น้องเฮาลองไปเฮ็ดแชร์ประสบการณ์เนาะค่ะเนาะ บอกง่ายๆ เฮาก็จะมาแชร์ประสบการณ์ พี่น้องเฮาเบิ่งค่ะ ในแปลงนี้เนาะ เฮาก็ได้ทำการไถ ไถแล้วก็คาด แล้วก็ตัดเอาท่อนพันธุ์ที่เฮามีเนาะค่ะเนาะ มาโรย แล้วเฮาก็ได้ทำการมอบเนาะค่ะ มีไม้กระดานแผ่นหนึ่งเนาะค่ะเนาะ ใส่คนดึงคนละข้างเนาะค่ะ ใส่ดึงมอบเฮ็ดจ๊อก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 มาเนาะค่ะเนาะ เฮาก็บ่ต้องว่าให้ท่อนพันธุ์เฮาจมลึกเนาะค่ะเนาะ แค่ว่าให้เพิ่นกบลงขี้ตมนิดหน่อยเนาะค่ะเนาะ ลงตมที่เฮาคาดไว้ เพราะว่าถ้าเฮาบ่มอบ มันก็จะแห้งเนาะค่ะ ถ้าแดดออกมาท่อนพันธุ์ก็จะแห้งตายเนาะค่ะเนาะ เฮาก็มอบให้ดินกบนิดนึง ที่เฮาเห็นเป็นดินแตกอยู่นี่เนาะค่ะ ช่วงที่เฮาปลูกใหม่ๆก็ได้ 2-3 มื้อ ฝนก็หายไประยะหนึ่งเนาะค่ะ ฝนก็หายไปประมาณจัก 2 สัปดาห์นะคะ ฝนก็จั่งเริ่มตกมาอีก ตอนนี้เฮาก็บ่ได้ขังน้ำไว้เนาะค่ะ เฮาก็ได้ปล่อยน้ำออกตลอด ฝนตกมาก็ซุ่ม พอฝนเงียบ มื้อใดฝนบ่ตกเนาะค่ะ มันก็จะแห้งแน่เนาะค่ะเนาะ สำหรับท่อนพันธุ์ที่ดีเนาะค่ะ ท่อนพันธุ์ที่ดีเฮาก็อยากแนะนำพี่น้องเฮาว่า อายุ 60 วันขึ้นไปเนาะค่ะเนาะ อายุ 60 วันขึ้นไปก็จะดีที่สุดสำหรับท่อนพันธุ์เฮาเนาะค่ะ อายุน้อยกว่าหั้นก็ได้อยู่ แต่ว่าก็อัตราการเจริญเติบโตเนาะค่ะเนาะ อัตราการงอกก็จะบ่ค่อยดีเท่าที่ว่าเพิ่นได้อายุครบเพิ่นเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ คือแปลงนี้เฮาก็ได้ลงตั้งแต่วันที่ 11 มิถุนา ตอนนี้ก็ได้ 20 กว่ามื้อแล้วเนาะค่ะเนาะ หญ้า 20 กว่ามื้อในหน้าฝน ได้ประมาณส่ำนี้เนาะค่ะเนาะ 20 กว่ามื้อในหน้าฝน ค่ะ จากคลิปที่ผ่านๆมาที่เฮาเคยถ่ายพี่น้องเฮาเบิ่งในแปลงแรกของเฮาเนาะค่ะ 10 กว่ามื้อนี่เฮายังแทบสิบ่เห็นหญ้าเฮาเลยเนาะค่ะเนาะ 20 มื้อก็เห็นโผล่นิดหน่อยเนาะค่ะ กะพี่น้องไปย้อนเบิ่งคลิปที่ผ่านมาของเฮาได้ค่ะ แล้วก็มาเปรียบเทียบกับมื้อนี้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ กับคลิปนี้เบิ่งว่าหญ้า 20 มื้อนี่เป็นจั่งใดเนาะค่ะเนาะ ที่เฮาเห็นเขียวๆอยู่นี่บ่แม่นว่าเป็นแพงโกลาทั้งหมดหรอกค่ะ เดี๋ยวเฮาจะถ่ายให้พี่น้องเฮาเบิ่งใกล้ๆเนาะ มันก็จะมีหญ้าวัชพืชปน จะเป็นพวกหญ้าไข่เขียดเนาะค่ะเนาะ ปนอยู่ก็หลายอยู่เนาะค่ะ ถ้าเพิ่นเกิดหนาหลายก็บ่ค่อยดีดอกค่ะ หญ้าพวกนี้ มันก็จะ การเจริญเติบโตของแพงโกลาเฮาก็จะบ่เต็มร้อยเนาะค่ะเนาะ เวลาเพิ่นแตกไหลเพิ่นเลื้อยไป ถ้าหญ้าพวกนี้มันสูงไหลเพิ่นก็จะค้างเนาะค่ะ ก็จะบ่ได้ลงดิน เพิ่นก็จะมีการเจริญเติบโตช้าเนาะค่ะเนาะ เพิ่นก็จะแตกกอแตกหน่อช้าเนาะค่ะเนาะ แต่มันก็บ่มีผลหยังหลายดอกค่ะ ถ้าหญ้าเฮายาวแล้ว อายุพอตัดแล้ว เฮาก็ตัดไปให้สัตว์เลี้ยงเฮากินเลย พวกหญ้าวัชพืชพวกนี้มันจะมีอายุของมันเนาะค่ะ พอเฮาตัดหลายๆรอบไป มันก็จะอายุของมันหมดเนาะค่ะ มันก็จะแก่ตายไป มันก็จะบ่เกิดขึ้นมาอีกเนาะ แพงโกลาเฮาก็ยิ่งตัดยิ่งหนาเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ เฮาจะถ่ายให้เบิ่งแปลงแรก แปลงนี้เฮาลงไปเมื่อ ปลายเดือนเมษาเนาะค่ะเนาะ วันที่ 29 เมษา สำหรับแปลงนี้เฮาก็ได้ทำการตัดให้วัวเฮากินไปรอบนึงแล้วเนาะค่ะเนาะ ที่เฮาเห็นอยู่เขียวๆ อยู่นี่ก็ส่วนมากก็หญ้าวัชพืชล่ะค่ะ หญ้าวัชพืชก็หลายเนาะ เดี๋ยวเฮาถ่ายเบิ่งแพงโกลาเฮา สำหรับนี่ค่ะ นี่แพงโกลาที่เฮาตัดตอแรกไปแล้วเนาะค่ะ สำหรับแปลงนี้เนาะ ตอนนี้อายุหญ้าตัวนี้ก็ได้ 16 17 มื้อ น่าจะได้แล้วค่ะ นี่เนาะ ตอนแรกอะหญ้าวัชพืชก็หนาค่ะ หนาคัก แต่พอเฮาตัดแพงโกลาเฮา ยิ่งเฮาตัดมันก็ยิ่งแตกหลายหน่อเนาะค่ะ พอนานไปแพงโกลาเฮาก็จะเกิดหนา หญ้าพวกนี้ก็จะขึ้นบ่ได้ แล้วเพิ่นก็จะมีอายุของเพิ่นเนาะ พอนานไปเพิ่นออกดอกออกหยังแล้วเพิ่นก็จะตายไปเนาะค่ะ พอเวลาเฮาตัดไปหลายๆ รอบเนาะ นี่เฮาก็ได้ตัดตอแรกผ่านไปแล้วเนาะค่ะ ที่เฮาเห็นสีเขียวๆ อยู่นี่ ที่เฮาเห็นเป็นสีเขียวฟ้า ออกฟ้าๆ นั่นคือหญ้าแพงโกลาเนาะค่ะ แต่ที่เฮาเห็นเป็นสีเขียวอ่อน มันจะเป็นหญ้าวัชพืช จะเป็นพวกหญ้าไข่เขียดอะค่ะ เนาะ มันสีก็จะแตกต่างกันอยู่ แพงโกลาเฮาจะออกสีฟ้าๆ จักหน่อยเนาะค่ะเนาะ สีเขียวออกฟ้าๆ เนาะค่ะ พอเฮาตัดไปหลายๆ รอบเนาะค่ะเนาะ มันก็จะตายไปเองเนาะค่ะ หญ้าพวกนี้ พอนานไปหญ้าแพงโกลามันก็จะเหลือกว่าหญ้าแพงโกลาเฮาเนาะ เหลือแต่หญ้าแพงโกลาเฮา มันก็คิดว่าปีหน้าก็น่าจะหมดแล้วค่ะ หญ้าพวกวัชพืชพวกนี้เนาะค่ะเนาะ สำหรับแปลงนี้เนาะค่ะ แปลงที่เฮาเห็นอยู่ถัดไปนี่ ที่เฮาเห็นสียาวๆ หั่นเนาะ ตอนนั้นอายุเพิ่นได้ 60 วันละค่ะ แปลงนี้เฮาได้ลงไปเมื่อวันที่ 1 พฤษภาคมที่ผ่านมาเนาะค่ะ ตอนนี้อายุหญ้าก็ได้ 60 วันแล้ว เฮาก็ได้ทำการตัดให้สัตว์เลี้ยงกินไปเรื่อยๆ แล้วเนาะค่ะเนาะ เห็นสีเขียวๆ หนาๆ อยู่หั่น ก็บ่ได้ว่าเป็นแพงโกลาทั้งหมดดอกเนาะค่ะเนาะ มันก็จะมีหญ้าวัชพืชพวกหญ้าไข่เขียด ตอนนี้เพิ่นกำลังออกดอกค่ะ หญ้าไข่เขียดกำลังออกดอก หญ้าไข่เขียดปน แต่ก็บ่เป็นปัญหาหยังค่ะ งัวควายเฮาก็กินอยู่เนาะ เฮาก็ได้ทำการตัดขึ้นไป ปนกันขึ้นไปล่ะค่ะ ตัดขึ้นไปนำกัน เพิ่นก็กินอยู่ บ่มีปัญหาหยังดอกค่ะ พอนานๆ ไปหลายๆ รอบไปเนาะ เฮาตัดหลายๆ ตอไป หญ้าพวกนี้ก็จะตายลงเนาะค่ะ ก็จะเหลือแต่แพงโกลาเฮาเนาะ เดี๋ยวเฮาจะเปรียบเทียบให้เบิ่งค่ะ สำหรับหญ้าที่เฮาปลูกในช่วงหน้าแล้งเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวเฮาจะถ่ายให้พี่น้องเฮาเบิ่ง ค่ะ สำหรับแปลงนี้เนาะ เฮาก็ได้เอามาลงตั้งแต่เดือนธันวาเนาะค่ะ เฮาได้ปลูกในหน้าแล้งเนาะค่ะเนาะ ที่เฮาเห็นอยู่นี่ เฮาก็ได้ตัดไปสามรอบแล้วเนาะค่ะเนาะ เฮาเริ่มตัดไปได้สามรอบแล้ว เฮาก็ได้ตัดจากแปลงนี้ล่ะค่ะ ขึ้นไปทำท่อนพันธุ์ของเฮาเนาะ เฮาก็ได้ปลูกในช่วงหน้าแล้ง เฮาก็เอามาลงไว้ช่วงเดือนธันวาคมเนาะค่ะ อายุหญ้าที่เฮาเห็นอยู่นี่มันก็ระยะห่างมันก็ห่างกันไปเรื่อยๆ เนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวเฮาก็เริ่มได้ตัดตอที่สี่แล้วเนาะค่ะ ตอนที่เฮาเอามาลงทีแรกหญ้าเฮาก็บางๆ ดอกค่ะ บ่ทันได้หนาเนาะ ตอนนี้เฮาก็ได้ตัดไปสี่รอบแล้ว นี่ค่ะ ที่เฮาเห็นอยู่นี่เนาะ ที่เฮาเห็นอยู่นี่ก็อายุหญ้าก็ได้ 60 วันแล้วเนาะค่ะเนาะ เฮาก็เริ่มตัดให้สัตว์เลี้ยงเฮากินไปเรื่อยๆ นี่คือตอที่สี่ค่ะ ที่เฮากำลังเริ่มตัดไป เฮาก็ตัดไปทุกมื้อเนาะค่ะ ตัดไปเรื่อยๆ เริ่มตัดขึ้นไปให้สัตว์เลี้ยงเฮากินเนาะ อายุหญ้า 60 มื้อนี่เริ่มทำท่อนพันธุ์แล้วเนาะค่ะเนาะ กะอายุพันธุ์ที่ดีเนาะค่ะ ท่อนพันธุ์ที่ดีกะอายุ 60 วันขึ้นไปเนาะค่ะ เฮาสามารถเอาไปทำท่อนพันธุ์ได้ ถ้าเฮาจะตัดให้สัตว์เลี้ยงเฮากิน เฮาก็เริ่มตัดได้ตั้งแต่ 45 มื้อเป็นต้นมาเนาะค่ะเนาะ เฮาก็ตัดไปเรื่อยๆ จริงๆ ท่อนพันธุ์ที่เฮาเอามาปลูกตอนที่เฮาไปซื้อมาเนาะค่ะ เฮาไปซื้อมาจากจังหวัดขอนแก่น ตอนนั้นท่อนพันธุ์ที่เฮาซื้อมาน่ะอ่อนๆ ค่ะ อายุบ่ถึง 60 วันดอกค่ะ แล้วก็สั้นๆ เนาะ น่าจะบ่เกิน 50 วันดอกค่ะ ท่อนพันธุ์ก็สั้นๆ อันนี้สำหรับแปลงนี้ตอนนี้ก็ขึ้นได้หนาแล้วเนาะค่ะเนาะ เฮาเคยลงคลิปให้พี่น้องเฮาเบิ่งอยู่ตอนนั้นนะคะ คลิปที่เฮาลงตอนที่เฮาปลูกใหม่ๆ เนาะค่ะเนาะ มันก็เกิดแค่บางๆ ในตอนนั้นที่เฮาทำการปลูก เฮาก็ได้ให้รถไถมาไถ แล้วเฮาก็ให้จ้างเพิ่นมาปั่นให้เนาะค่ะ ปั่นแล้วเฮาก็สูบน้ำขึ้นมา จากนั้นเฮาก็ไปเอาท่อนพันธุ์มาโรยเนาะค่ะ เฮาก็บ่ได้มอบดอกค่ะ ตอนนั้นเฮ็ดบ่เป็นเนาะ เฮาก็บ่ได้ทำการมอบกลบลงให้มันกลบลงดินเนาะค่ะเนาะ บ่ให้มันจมดินเนาะค่ะ เฮาก็ได้ขังน้ำบักอย่างเต็มเลยเนาะค่ะ ขังสูบน้ำใส่เต็มแล้วก็เอาท่อนพันธุ์โรยเลย มันก็ลอยฟูค่ะ พอถ้าน้ำแห้งหมด มันก็ติดกับดิน แต่ว่ามันบ่จมดินเนาะค่ะ มันบ่จมดิน ไอ้ท่อนพันธุ์ที่เฮาเอามาโรยเนาะค่ะ ท่อนพันธุ์ที่เฮาเอามาโรยน่ะ มันฟูน้ำเนาะค่ะ เฮาก็ได้มายำยำยำลงเอาเนาะค่ะเนาะ เฮาบ่ฮู้จักเนาะ ถ้าเฮา ตอนนี้ที่เฮาเคยเฮ็ดใหม่นี่ เฮาก็ทำการไถแล้วก็คาดปรับพื้นดินให้มันเสมอ แล้วเฮาก็เป่งน้ำออกเนาะค่ะ เฮาก็ปล่อยน้ำออก ปล่อยน้ำออกจากแปลงของเฮา แล้วเฮาก็ค่อยเอาท่อนพันธุ์โรย แล้วก็ใส่ไม้กระดานเนาะค่ะ เป็นแผ่นมามอบๆ ให้เพิ่นจมดินนิดนึงเนาะค่ะเนาะ แต่สำหรับแปลงนี้เฮาเฮ็ดบ่เป็น เฮาก็ขังน้ำ มีคนแนะนำมาล่ะค่ะ เพิ่นบอกว่าปล่อยน้ำใส่แล้วก็เอาท่อนพันธุ์ไปโรยเลยว่าซั่น แต่เฮาก็มาเฮ็ดลอกคือเพิ่นบอก มันก็ บ่ได้ผลเนาะค่ะ ก็ปรากฏว่าท่อนพันธุ์ที่เฮาโรยไว้นะมันก็ลอยน้ำเนาะค่ะ มันก็ถืกแดดถืกหยังมันก็แห้ง เฮาก็ได้มายำยำยำลงตมเนาะค่ะ น้ำแห้งเฮาก็ยำยำลงตม ก็เกือบจะบ่ได้พันธุ์ละค่ะ เกือบเฮาจะบ่ได้มาขยายพันธุ์เนาะ เกือบตาย ตายเกือบหมดค่ะ เกิดแค่บ่กี่เปอร์เซ็นต์เอง หลังจากนั้นเฮาก็ค่อยทะนุถนอมมาเนาะค่ะเนาะ จนว่าเพิ่นได้งามส่ำนี้ล่ะค่ะ ก็ตอนนี้เฮาได้ท่อนพันธุ์ของเฮาเองแล้ว ก็ถ้ามื้อใดพร้อมที่จะแบ่งปันเนาะค่ะ มื้อใดถ้าเฮาพร้อมที่จะแบ่งปันพี่น้องเฮาแล้ว เดี๋ยวเฮาจะลงคลิปให้พี่น้องเฮาเบิ่งเนาะค่ะ เดี๋ยวเฮาจะลงคลิปให้พี่น้องเฮาเบิ่ง เดี๋ยวลงคลิปบอกพี่น้องเฮา แล้วจั่งใดเฮาจั่งมาเอาไปปลูกเนาะค่ะเนาะ ถ้ามื้อใดพร้อมแบ่งปันก่อน เดี๋ยวเฮาจะลงคลิปปันบอกพี่น้องเฮา คิดว่าก็จะรออันที่เฮาลงใหม่เนาะค่ะ ให้มันขึ้นงามแล้วก็ให้เพิ่นปลอดหญ้าวัชพืชอย่างอื่นปนก่อนเนาะค่ะเนาะ ให้เพิ่นมีแต่แพงโกลาปลอดๆ คือจั่งแปลงนี้ก่อนเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวเฮาจะลงคลิปบอกพี่น้องเฮา มาเอาไปปลูกนำกันเนาะค่ะเนาะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้เนาะ ก็ถ่ายให้พี่น้องเฮาเบิ่งแค่เพียงส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะเนาะ ถ้าพี่น้องเฮาเห็นว่ามีประโยชน์กับพี่น้องเฮาก็ฝากกดติดตามช่องปลายนาฟาร์มของเฮาแหน่เด้อค่ะเด้อ ฝากกดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ของเฮาให้ทางช่องเฮาแหน่เด้อค่ะเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็ขอให้พี่น้องเฮามีแต่ความสุขความร่ำรวย ทุกคนทุกคนเนาะค่ะเนาะ เฮงๆ หมานๆ ไปละค่ะ สวัสดีค่ะ